การหารแบบไม่ลงตัวได้ผลลัพธ์เป็นทศนิยม ep ที่สอง สวัสดีครับ The Canteen นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เรื่องการหารแบบไม่ลงตัว ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หารสอง นะครับ อ่า เราก็เขียน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ เป็นตัวตั้ง หารด้วยสอง อ่า สองหารหนึ่งไม่ได้ ก็ขยับเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับ เป็น สิบสอง สองหารสิบสอง ก็ได้หก นี่นะครับ สิบสอง ลบกันก็หมดไป ดึงสามลงมาครับ เอาสองไปหารกับสาม ได้ หนึ่ง นะครับ สามลบสอง ก็เหลือหนึ่ง อ่า สองไปหารหนึ่งไม่ได้นะครับ เพราะหนึ่งน้อยกว่าก็ต้องใส่จุดเติมศูนย์ เอาสองไปหารกับสิบครับ สองเท่าไรได้สิบ สอง ห้า สิบ นะครับ อ่า ลบกันแล้วก็เหลือศูนย์พอดี ดังนั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หารสอง จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดห้า ครับ ต่อมาข้อที่สองครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสี่ นะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหารก็คือ สี่ นะครับ สี่หารหนึ่งไม่ได้ก็ขยับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งเป็น สี่หารกับ สิบห้า เท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสอง นะครับ อ่า ห้า ลบกับสอง ก็เหลือ สาม นะครับ ต่อมาก็ดึงศูนย์ลงมาครับ สี่ไปหารกับ สามสิบ ครับ ได้เท่าไหร่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด นะครับ ยี่สิบแปด อ่า สามสิบ ลบกับ ยี่สิบแปด ก็เหลือ สอง นะครับ สี่ไปหารสอง ไม่ได้นะครับ เพราะตัวตั้งน้อยกว่า ก็ต้องทำการใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ครับ เอา สี่ไปหาร ยี่สิบ ได้ออกมาเป็น ห้า นะครับ อ่า ยี่สิบ ลบกันแล้วก็เหลือศูนย์ครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสี่ จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ข้อที่สามครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หารห้านะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวหารก็คือห้า อ่า ห้าหารหนึ่งไม่ได้ ขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็เป็น สิบเจ็ด ห้า เท่าไหร่ครับ ห้า สาม นะครับ สิบห้า อ่า ลบกันแล้ว เหลือ สอง นะครับ ดึงสามลงมาครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า แสดงว่าได้แค่สี่นะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบสาม ลบกับยี่สิบ ก็เหลือ สาม อ่า ตัวตั้งน้อยกว่าอีกแล้ว ต้องทำการ ใส่จุด เติมศูนย์ครับ ห้า ไปหาร สามสิบ ได้ เท่าไหร่ครับ อ่า ได้หกนะครับ อันนี้ก็เป็น สามสิบ ทำการลบกันก็เหลือ ศูนย์ ดังนั้นนะครับ ผลลัพธ์ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หาร ห้า ได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดหก ครับ ข้อที่สี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หาร หก จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวหารก็คือ หก อ่า เหมือนเดิม ตัวหน้าเป็น หนึ่ง ไม่ได้ ขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งเป็น สิบสาม นะครับ หก สอง สิบสอง อ่า เราจะได้ออกมาเป็น สิบสอง นะครับ ลบกันแล้วก็เหลือ หนึ่ง ครับ ตัวตั้งยังเหลือ ห้า ก็ดึงลงมา หก ไปหาร สิบห้า ครับ เท่าไหร่ครับ อ่า ก็ สอง เหมือนเดิมครับ อ่า ได้เป็น สิบสอง นะครับ ทำการลบกัน เหลือ สาม นะครับ อ่า น้อยกว่าอีกแล้ว ทำการใส่จุด เติม ศูนย์ ครับ หก เท่าไหร่ได้ สามสิบ หก ห้า นะครับ สามสิบ อ่า เหลือ ศูนย์ นะครับ ดังนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หาร หก จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบสอง จุดห้า ครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า สองร้อยสี่ หาร แปด นะครับ ได้เท่าไหร่ อ่า ตัวตั้งของเรา สองร้อยสี่ ตัวหารก็คือ แปด นะครับ อ่า แปดหารสองไม่ได้ ขยับเพิ่มเป็น ยี่สิบ นะครับ แปด สอง สิบหก อ่า เอา สิบหก ไปลบกับ ยี่สิบ เหลือ สี่ นะครับ ตัวตั้งมี สี่ อยู่หนึ่งตัวก็ดึงลงมาครับ แปด ไปหาร สี่สิบสี่ ครับ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แสดงว่าได้แค่ ห้า นะครับ แปด ห้า สี่สิบ ลบกัน สี่สิบสี่ ลบ สี่สิบ ก็เหลือ สี่ อ่า น้อยกว่าอีกแล้ว ต้องทำการใส่จุดเติม ศูนย์ ครับ แปด เท่าไหร่ได้ สี่สิบ อ่า แปด ห้า นะครับ สี่สิบ ทำการลบกัน อ่า เหลือ ศูนย์ นะครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบของข้อ ห้า สองร้อยสี่ หาร แปด จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การหารแบบไม่ลงตัว ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ